ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ทางด้านการงาน เป็นช่วงของการเคลียร์งานที่ทับถม งานที่หนักอึ้งจะมากองที่คุณมากขึ้น หรือในช่วงนี้อาจมีคนลาออกไป ไม่ได้ช่วยงานเหมือนเดิมแล้ว โยนงานมาให้คุณ ทำให้คุณต้องรับภาระหนักมากขึ้น นอกจากนี้ต้องระวังงานที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ กลายมาเป็นปัญหาให้จัดการอย่างเร่งด่วน ทางด้านการเงิน ปักนี้ คุณอาจได้มีการปิดหนี้บางส่วน หรืออาจต้องมีการจ่ายหนี้สิน เงินก้อนเก่าๆออกไป ทำให้ต้องใช้เงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น แต่คุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อน หรือโชคลาภเข้ามาจากทางไกลด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ปักนี้คุณอาจยังไม่ได้อยากมีคนเข้ามาให้เหนื่อยใจเป็นพิเศษ แต่หากมีคนคุยอยู่แล้ว ต้องระวังความสัมพันธ์ที่ห่างกันออกไป ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในปักนี้ต้องระวังปัญหาเก่ากลับมาให้คุณและคนรักมีปากเสียงกันได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดหลัง